ผลงานปลาม้านะครับ นี่ครับผลงานปลาม้าของเรา นี่ครับผลงานปลาม้านะครับ มียังมีหนึ่งชีวิตครับนี่ผลงานนะครับฝากผลงานด้วยครับ วันนี้เรามีปลาม้ามาฝากพี่นะด้วยนะครับโอ้โห นี่ครับนะ ปลาม้าหนึ่งชีวิตนะครับ ใส่สวยๆเลยนี่ครับ ปลาม้าของเรา เปิดยัง เปิดใหม่แล้วจ้ะนี่ครับวัดชัยนะครับวันนี้เย็นๆบรรยากาศดีๆนี่โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะครับ วัดชัยนะครับ นี่ครับ ชัยนะครับนี่โอ้โหนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเรือตอนเย็นค่อนข้างจะเยอะเลย นี่ครับ น้ำดำน้ำไม่ดำ
ใช่ของพี่ลำ
เอามาคราวนี้ มาเชิญด้วยกันนะครับนะสำหรับทริปนี้นะครับมานั่งกิน เขาเรียกอะไรนี่ชาบูเลยเหรอ
ชาบู
ชาบูสองน้ำนะเรือเราค่อนข้างจะอเนกประสงค์นิดนึงนะครับ เราไม่เน้นปลานะเราจะมาตกปลากันนี่ครับ ครับผมมาครับนะ คุณดำ สะพานปีดีอยู่ฝั่งโน้นมองเห็นออกมืด นี่บรรยากาศอยู่ประมาณนี้ นี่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  ยี่ดี สวัสดีครับนะวันนี้มาพบผมนะสำหรับยาคนละคันเบ็ดตกปลานะครับวันนี้ผมจะพาทีมงาน ไปค้างคืนนะครับ นั่งเรือชมบรรยากาศแล้วก็ พักผ่อนตอนกลางคืนกันนะครับแล้วก็ตกปลาด้วยนะครับ นี่พร้อมลูกชายนะครับทีมงานนะครับ นี่ครับไปด้วยกันนะครับทีมงาน ก่อนอื่นก็ฝากหน้ากดไลค์กดแชร์สำหรับยาคนละคันเบ็ดตกปลาด้วยนะครับวันนี้อาจจะเป็นทริปเล็กๆนะครับวันนี้เราออกประมาณบ่ายๆนะครับเดี๋ยวพาทีมงานไปพักผ่อนตอนคืนตกปลาแล้วก็นอนพักแรมบนเรือเลยนะครับทำกับข้าวกินกันบนเรือเลยนะครับ ไปนี่คืออุปกรณ์สัมภาระของเรานะ ไฟในเรือครับนี่ดูได้เลยครับ นี่อุปกรณ์เครื่องครัวพัดลมเราพร้อมครับช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ พร้อมทุกอย่างเดี๋ยวไปกันครับไป กันเลยครับเย้ เปิดยัง เปิดใหม่แล้วจ้ะนี่ครับวัดชัยนะครับวันนี้เย็นๆบรรยากาศดีๆนี่โหนักท่องเที่ยวเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะครับ วัดชัยนะครับนี่ครับ วัดชัยนะครับนี่โอ้โหนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเรือตอนเย็นค่อนข้างจะเยอะเลย นี่ครับ เดี๋ยววัดชัยครับเที่ยววัดชัยโอ้มุมนี้สวยเลย นี่ครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ นี่ตอนเย็นๆค่ำนะครับวันนี้มาเที่ยวกันวัดชัยแต่จะทำท่าเทียบพอดี ท่าเทียบก็ต้อง
เราเทียบได้นะ
ใช่ไง
แต่ มันต้องมีอะไรตก
วัดชัยฝั่งนี้เป็นวังนะวัง ฝั่งนี้เป็นวังนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ เป็นวังนะครับ เยอะเหมือนเดิม เยอะ คนเยอะคนเพียบเอาตรงนี้ดินี่สวยๆโหตรงแบบ พระอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำเลยมันบรรยากาศมันค่อนข้างจะโอเคสวยๆข้างเยอะๆเลย พี่บีก็นี่หน่อยดิโอ้โหพี่บี
เอาน้องใส่หมู
ใส่หมูครับวันนี้ นายาพา แฟมิลี่มากิน กันที่ บนเรือกันเลยแถวอยุธยานะมาตกปลาเล่นๆกันแล้วก็มาทำข้าวกินกัน ช่วงนี้อากาศกำลังแบบ เย็นๆสบายๆช่วงนี้นะ นี่ เรือเราก็สามารถทำกับข้าวกินได้นะครับ
พี่ป้าใช้มือก็ได้ ใช้มือเลยลูกมันลำบากใช้มือเลย
ใช้มือเอาลูกนี่ครับมาดูหลังเรือหน่อยดิ ไทยอันมาหลังเรือหน่อยดิครับนี่ครับบรรยากาศนะ ลงเบ็ดไว้แล้วครับนะ ตรงนี้ก็ ปักหลักกินข้าวทำข้าวเย็นกินก่อนนะครับ เรามาอยู่ตรงมืดๆตรงแถวอยุธยานะ ช่วงนี้ลงเบ็ดแล้วก็ทยอยกัน นะครับ หรือก็ฝากกันนะติดตามด้วยไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าแต่ว่ามาใช้ชีวิตอยู่กลางคืนนะครับ ที่อยุธยานะแล้วก็จะพักผ่อนกันบนเรือเลย นอนกันกินข้าวเสร็จนะครับ ก็จะปักหลักเลยจะไม่ค่อยจะย้ายหมายเท่าไหร่นะครับวันนี้เราไป ชิมดูว่าอาหารที่เรารังสรรค์กันวันนี้มีอะไรนะครับ ลองดู ทางนู้นเลย นี่ครับบรรยากาศ บีสู้ๆหน่อยครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยวมีผลงานเดี๋ยว
มีงานด้วยค่ะวันนี้
จะมีช็อตผลงานให้
สู้ค่ะ
ชม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ เน้นพักผ่อนนะครับวันนี้ นะครับ เน้นพักผ่อน ลอยไม้เบา ปิดไฟก็ได้ไฟหน้าตัวเองอ่ะมันส่องกันเปล่า เรือไฟสว่างแล้ว นี่เตาแก๊สปิกนิกเรา ซื้อมาอย่างคุ้มวันนี้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันครับ ส่วนข้างหลังก็ตกปลาก่อนนะครับ
ชาบูนอกสถานที่นะคะวันนี้ อากาศดีมาก ไม่ร้อน อากาศเย็นสบายเลยตอนนี้
เอ้าทำไมพูดแบบนั้นนะ
เอ้า
พูดแรงใต้อะ
<laughs>
<laughs> พูดแรงใต้ด้วยนะน้องบีนะครับวันนี้มาทริปเราวันนี้ ครอบครัวของเรา ค่อยๆไปค่อยๆไป โอเคโอเค ตัดก่อนก็ได้ น้ำดำน้ำไม่ดำ
ไม่ใช่ของมีน้ำ
เอามาคราวนี้
เดี๋ยว
มาเชิญด้วยกันนะครับนะสำหรับทริปนี้นะครับมานั่งกิน เขาเรียกอะไรนี่ชาบูเลยเหรอ
ชาบู
ชาบูสองน้ำนะ <laughs> กินข้าวกับบรรยากาศมืดๆอากาศเย็นๆนะอากาศค่อนข้างดีนะครับช่วงนี้เราอยู่ที่อยุธยานะ มืดๆหน่อยวันนี้ค่ำมืดบรรยากาศ นี่แทนมาทางนี้ลูก บรรยากาศ มากินกันเลย มา นี่ อร่อยอร่อยนี่บรรยากาศบนท้ายเรือของเรานะครับ เรือเราค่อนข้างจะอเนกประสงค์นิดนึงนะครับ เราไม่เน้นปลานะเราจะมาตกปลากันนี่ครับ กินกันได้เห็นเลยนะครับนี่อันนี้คืออะไรนี่บีแนะนำหน่อย
เนื้อสามชั้นค่ะนี่
อันนี้หมูหรือเนื้อ
เอาหมูค่ะ
หมูสามชั้นอันนี้น้ำอะไร
อันนั้นน้ำดำค่ะ
ดำแล้วเหรอเนี่ย อันนี้คือน้ำธรรมดาอ๋อโอเคนี่ครับนะ มา ของมันคู่กัน
น้ำเจ้าพระยา
บี
คู่กับแม่น้ำเจ้าพระยา
เอาดิ รออะไรมาครับคลิปนี้เป็นทริป
เอาตัวเล็กไม่กินเหรอตัวเล็ก
ผมอิ่มแล้วครับ
กินไหม
อิ่มแล้วเลยครับอิ่มตลอดเลย
ผมกินก่อนไข่
กินของใคร นี่ครับ ครับนะ เปิดแล้วเอามา ครับผมมาครับนะ กินกัน อร่อยอร่อยครับ เอาพริกกระเทียมไม่มากระเทียมมาไหมไม่มาที่อ้าวโอ้ยลืมครับ
นี่อะไรคะคุณ จะตำตาแล้วค่ะ
เบลใส่ไหม
เอาพี่เอาเลย
เอา
เอาเลยค่ะ
ไม่ใส่ร่วมกันใส่ไหม
ไม่ใส่ได้เลย
เอาเหรอ นี่ใส่ได้
ใส่ได้เลยแต่ไม่กิน
เอาจริงดิ
ใส่ได้เลยครับ
เอา ระหว่างรอปลา
กิน
เราก็
กินก่อนปลา
มากินก่อนนะครับ ทริปเล็กๆนะวันนี้ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าปลานะแต่ว่า เรามาเอาบรรยากาศตอนกลางคืนแล้วกัน เริ่มมาครับนั่นนะนี่
อิ่มไว้ก่อนใช่ไหม
อ่ะมาลุยกัน ข้างหลังเราเห็นแวบๆนี่เลย
ผลไม้นะ
ผลหมากรากไม้เราก็มีนะบี
เอาไหมตัวเล็ก พี่ฝ้ายเอาไหม
เอาลูกอ้าวกินก่อนตัวเองกินอิ่มนะชิมดูนะ
ครับแป๊บนึงนะครับ
มานั่งกินข้าวกัน ปล่อยกันเห็นเลย จืด
หลับเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่อยุธยานะเนี่ย
ใน
นุ่นสะพานปีดีอยู่ฝั่งโน้นมองเห็นออกมืด
เอาถังมาใส่วางผลไม้หน่อยดิถัง
อร่อย
เอาวางก็
เอาลูกวางนี่ก็ได้
เงาแล้ว
อ่ะ
นี่ สวัสดีก็โอเคแล้ว
นี่นะครับ
เรียกว่าอะไร
ต้นนี้
ไม่รู้จักอีก บักทัน อีสานเรียกอีสานอีสานเรียกบักทันโอ้
ทันเหรอ
ใต้เรียกว่าอะไร ลูกอะไร
พุทราค่ะ
พุทรา
อะไรนะพูดดังๆ
ซาไม่พุท
พุทราครับ
พิซซ่า
พุทราครับ
อีสานเรียกว่าอะไร
เอากับบักท่านไงไม่รู้จักบักท่านบ่ อร่อย
เอาแนะนำผลไม้หน่อยครับ
เรียกอะไรว่า
อันนี้เป็น
พูดดังๆเลยครับ
บักนัด อันนี้เป็นบักนัด
เอาภาษาใต้เรียกว่าอะไร
ใต้เขาเรียกว่า
เอา ย่านัดอุ้ย
ยานัดนะครับยานัด
เอาดูนี่ดูเนื้อดิ เนื้อ
ดูเนื้อก่อน
เนื้อดูเนื้อนี่จิ้มเนื้อ
แดงแป๊ดเลย
ไฟกำลังร้อนผุดๆเลย เดี๋ยวนะคำนี้ โอ้คำนี้ มีเดียมหน่อยนะ เนื้อสไลด์เรานะวันนี้เมนูเด็ดเลย
สุกยังครับ
เดี๋ยวดิ ใส่กันทั้งสองน้ำเลยนะบี นะครับ มาแล้วจุ่มกับน้ำจิ้มนะ จุ่มกับน้ำจิ้มจิ้มกับน้ำจุ่ม
จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม อร่อยไหมครับ
อร่อยครับแอมผักก็หน่อยนะ โอเคครับผม ปลาไม่กินคนกินก่อนแล้ว คราวนี้ นะเอาจนได้ค่ำคืนนี้นะครับ มาอีกตัวครับ นี่ครับปลาม้านะครับ ใส่สวยๆมา เห็นไหมเห็นตัวไหม เฮ้ยใส่ต้มพอดีว่ะเฮ้ย ใส่อยู่นะ มันขึ้นอยู่ปึ๊บปับปึ๊บปับอยู่ฝั่งนู้นนะ เรามาตีฝั่งนี้นะ กินตัวเบ็ดสองตัวนะเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวนะครับนะเดี๋ยวนะ เราจะให้ดูชมเชยชมนะครับ ประมาณค่ำคืนนี้นะครับ นึกว่าจะไม่มีตัวแล้ว อ๋อ ปลาม้าของเรา อันนี้เรามีปลาม้ามาฝากพี่นาด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับนะ ปลาม้าหนึ่งชีวิตนะครับ ใส่สวยๆเลยนี่ครับ ปลาม้าของเราโอเคเป็นหนึ่งแต้มครับผม เย้ นี่ครับปลาม้าครับ ผลงานปลาม้านะครับ นี่ครับผลงานปลาม้าของเรา นี่ครับผลงานปลาม้านะครับ นี่ยังมีหนึ่งชีวิตครับนี่ผลงานนะครับฝากผลงานด้วยครับนี่ครับสวยงาม
ทำไร
เอาบี เมนูเช้าๆนี้ครับ อันนี้เนื้อดาด มันเถาะ
หมูกระทุ ไม่ใช่หมูกระทะ
เนื้อดาดเช้าๆอันนี้คือนี่นะย่างเลยเหรอ
เห็ดเข็มย่าง
เข็มย่างบีบอกเอา ย่างเลยเอาจูยังจูยังลูกนอนอยู่ยังไม่ตื่นเลย นี่บรรยากาศอยู่ประมาณนี้ นี่ เอาเรือมันออกนะเนี่ย พายมันออก
หัวมันจม
หัวมันจมใช่เอาใส่เนยด้วยเหรอ เอาบีตา
เฮียใส่ตาเดี๋ยวใส่หมูให้ นู่น
ไหน
ตะเกียบ
ยายเกียบไม่มีอ่ะ
มีแต่ตาเกียบนะจ๊ะ
โอ้โหโอ้โห ใส่เนยด้วย โอ้ร้อนแล้วครับร้อนแล้วครับ เนื้อดาดแรงไปเปล่า ไฟแรงไปเปล่า พอไหมบี
ได้
อ๋อมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเอาเนื้อพี่ยาบ้างดิ
ได้ไปเลยจ้า
ใส่เลย เนื้อนะครับ น้ำจิ้มใส่ไปก็ได้ นี่เราย่างกินไป พื้นที่ กินแบบมีความสุขเซาๆอากาศหนาวๆเย็น เย็นเลยเยือกเย็น เอาหมูใส่ตีบีเอ้ย เอาเพิ่มไฟสิครับ ไฟเบา ตัดไป มาดิ ชนดิ
นี่ไง
นี่เอา โอ้ยเอาตอนใหม่ก่อนเดี๋ยวโอ้ย ตามมาครับหมูกับเนื้อครับชนกันนะครับชนกันครับเย่ดี สุดยอดสุดยอดเมนูเนี้ยจำไหม แดดมันได้อยู่ สุดยอดสุดยอดไม่มาเที่ยวนะมาเที่ยวกลางคืน แล้วก็เช้าอย่างเงี้ย ไม่ได้เน้นตกปลาหรอกเรามาทำกิจกรรมกัน
เน้นกินค่ะ
เน้นกินนะบีบอก ให้ฟ้าดูไอ้ เบ็ดด้วยลูก เบ็ดอันนี้ดี อันใหญ่
นี่
อันใหญ่
ปกติได้
ไม่ต้องห่วงหรอกบีมันได้กินอยู่แล้วฉันจะตีไปให้ดู โอเค กินก่อนลูกกัน เอากินไปกินมาน้ำจิ้มหมดนะไหนน้ำจิ้มหมดแล้วลูก
นี่ครับแล้วแค่นี้
เอาน้ำจิ้มหมด <laughs> อ่ะบีโทรสั่งเซเว่นหน่อยเดี๋ยวเราไปรับ เซเว่น
สั่งแล้วนะคะเดี๋ยว
สั่งยัง
สั่งแล้วค่ะ
สั่งเซเว่นแล้วไปรับที่ไหนไปรับนู่นเหรอท่าเรือ
ท่าเรือจ้า
ท่าเรือที่วัดเลยนะ
วัดกล้วย
ท่าเรือวัดกล้วย
ส่งหมดนะคะเซเว่นส่งหมด
<laughs> คุณสนาเซเว่นไม่มีนี่ไม่มีนี่กับเซเว่นนะ
อะไร
อ้าวไม่มีหุ้นส่วนกับเซเว่นนะไม่มีผล
สปอนเซอร์นะคะคลิปนี้
<laughs> ทีนี้เป็นสปอนเซอร์นะ ไม่วันนี้เรามาเที่ยวไม่ได้เน้นปลานะเป็นอากาศตอนกลางคืนแล้วก็ปลาก็มี ได้แค่ ปลาม้าตัวหนึ่งนะ แล้วก็ มานั่งกินข้าวกัน มาเที่ยวถือว่ามาเที่ยวอากาศเย็นๆนะช่วงนี้นะอากาศดีมากช่วงนี้ เดี๋ยวเราสั่งของเซเว่นแล้วเดี๋ยวเราไปรับนะพอดีน้ำจิ้ม สุกี้หมดนะเดี๋ยวเราไปรับ มาแล้วครับเซเว่นนะวันนี้เรากินหมูกระทะอยู่มัน น้ำจิ้มไม่พอนะสั่งหมูกระทะสั่งน้ำจิ้มมาเช้าๆเลยสั่งอะไรบ้างอ่ะ
นั่นไงของเราอีกถุงนึงอันนั้นออเดอร์อื่น
เหรอ เดี๋ยวนะ
บีเอาไว้ตะกรวย บีไม่เอาตะกรวย
รับของเซเว่นนะ เบียวได้เกี่ยวไว้ได้ไหม บีไปยืนที่หัวเรือเลย เกี่ยวกับนู่นยังไงเขามีนี่ของเขาอยู่ไง
ไม่มีอะไร
เอาสมอไปเกี่ยวก็ได้
หมอเกี่ยวไว้ เดี๋ยวมันตรง บีปัดไป บีเดินขึ้นไปเลย
ชน
บีดันดิดันหัวเรือไว้บีดันหัวเรือไว้ดันหัวเรือไว้ดันไว้
ดันเลย
เดี๋ยวมากิน ยิ้มถือเข้าไปสิได้ไหม
เดี๋ยววัดพนัญเชิงนะเดี๋ยวให้แวะให้อาหารปลาหลังจากที่เราไป กินนอนกันมากินข้าวกันมา แวะวัดพนัญเชิงเดี๋ยวให้อาหารปลา เดี๋ยวเราให้อาหารปลาวัดพนัญเชิง มีนักท่องเที่ยวเยอะ นี่
ระวังเรือพ่อเรือออกเรือออก เรือออกมาเรือออกมา พ่อเห็นแล้วหรือเปล่า
เห็นแล้วเขาออก เดี๋ยวเราไปให้นู่นไปปลายนู่น เราเขาออกจาก โอ้ปลาเยอะมากนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้เรือเขาออกมาดิเรือเขาจะพาไปลอยอังคาร ดีๆลูกดีๆมึงใส่ไม่ใส่ชูชีพเลยเหรอใส่ชูชีพเลยเหรอคือว่า ไปนั่งกับพี่บีไปนั่งลงดีๆเอาไปยังขนมปังบีขายน้อง เอาไป ถ่ายพูดโม้ไปด้วยเอาถ่ายไม้เอาไม้แนบหน้าอกไป ไม้แนบไป แบตหมดหรือเปล่า เร็วๆแนบไม้ไป
นี่นะครับตอนนี้จะให้อาหารปลาแล้วนะครับ
ให้อาหารปลาดูดิปลาเยอะ
อู้ไม่ไปอ่ะ
บีลุกขึ้นเลยบีลุกขึ้นเลย เนี่ยอาหารปลา
นี่ปลา
ให้เลยลูกให้เยอะๆเลยเร็ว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 ให้ใกล้ๆเราสิให้ใกล้เรานี่ เดี๋ยวให้ไป โอเค ให้อาหารปลาดิจ่ายคนให้ดิ ให้ไปให้เลย
นี่ปลาเต็มเลย ปลาเต็มเลยนะครับ
ให้ตรงนี้บีให้ตรงนี้
ปลาเยอะมาก
ป้าหันมาหน่อยครับ
เดี๋ยวป้าให้อาหารปลาก่อน เชิญบี ไปกินข้าว ร้านนี้เลยเฮ้ยเหมือนจะเมาเรือปึ๊บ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  ไปนี่ครับบรรยากาศร้านอาหารนะครับ ไปเที่ยวมา นี่ครับ นี่ครับ มีใครมาเอามั้งกุญแจเรือเฉย นี่ครับทางเข้ามาเลยร้านอยู่ข้างใน อากาศดีๆ นั่งนี่แหละใกล้ๆจึ๊ด
นั่งที่ละคนไหนดีคะพี่ยานั่งตัวบนไหม
เอาบีอยากนั่งก็เชิญเลย
นั่งบนได้ไหมคะ
ได้เลยนั่งโต๊ะบนก็ได้ เอา กินข้าวแล้วกินแต่ข้าวนะไปลงเรือเมื่อวานมาเท่าไหร่นะ ลงเรือมากินอะไรนะ
คันไปตกปลาเขาชอบตกปลา
ชาบูไง
ชาบูแล้วก็กินอะไรนะหมูกระทะ
หมูกระทะตอนเช้า
อันนี้มากิน แวะร้าน อะไรนะพี่ร้านอะไรนะ
ถามหาพี่
สาราทอง
สาราทอง
อ๋อสาราทอง
สอน
อ๋อสาราทองพอ
หาพี่อะไรด้วยก็ได้
เออ เอามาเมนู
นี่นะคะหน้าตาอาหาร อันนี้ข้าวผัดปูนะคะ
เป็นตาแซ่บ เนี่ย
ปลากระพงทอดน้ำปลาจ้า
ปลาหมึกทอด
ปลาหมึกทอดจ้า
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอด
ปลาหมึกชุบแป้งทอดนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะ ปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะแล้วก็ แกงส้มไข่ชะอมกุ้ง นี่นะจ๊ะ
จัดไปมากินกันได้เวลา
เอาไหนลองชิมดูค่ะ
เอาชิมเลยเหรอ
นี่เดี๋ยวให้ดูวิวหน่อยนะจ๊ะ
ลองชิมด้วยพอ
วิวนะจ๊ะวิวดูวิวพี่บิววิวโอ้ของข้าวน่าทานทั้งนั้นน่าทานแซ่บๆเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวให้นายาชิม
โอ้ยอันนี้ไปทำคลิปมาไม่ได้อะไรเลยนะวันนี้เรามากินอย่างเดียวแล้วกันคลิปเมนูนี้คลิป
ข้าวผัดปูนะคะนี้
ลุยกันเลยนะนะ
ดูยอดแอมด้วย
เอาน้องฟีฟ่าน้องฟีฟ่า
อร่อยไหมครับ
เอาฟ้า
ชิม
กินปลาก็ได้ลูก
หมึกชุบแป้งทอดหน่อยเร็ว
หมึกก็ได้ลูก
นะครับขออภัยนะครับผู้ผิดนะครับ
อร่อย กินมองกล้องหน่อยมันก้มเลย
โอ้ ร่อยจังหู้
ลู่จังอร่อย เอาขึ้นไปขึ้นไป
โอเค
เค
เอาเลยชิมเลยชิมก่อน
ชิมก่อนนะพี่ยาชิมก่อนอ่ะ แซ่บบอ กินเลยบี
ข้าวผัดปูจ้า
เข้าไปปูจ่าเลย บีปะมือบี อร่อยอร่อย ไป มาบีนั่งเลยพอโอเคครับ กินกัน ตัว กินอิ่มแล้วนะครับนี่เลยร้านนี้นะ กับข้าวเกลี้ยงจานเลยเมื่อกี้นะเกลี้ยงทุกเมนูนี่เลย ที่เรามาหลังจากไปตกปลากันมานะ เที่ยวแล้วก็ตกปลาแวะกินข้าวร้านตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราก็จะกลับแล้ว เป็นร้านแนะนำนะร้านนี้ออกจาก แถวสามโคกมาบางไทรตรงนี้เป็นบางไทรนะป้านะ
ใช่ค่ะบางไทร
บางไทร เนี่ยครับบรรยากาศดีโอ้โหอากาศ บรรยากาศแน่นอนเลยสุดยอด โอเคไป
ישמח חתני בקהל אמוני.